ถ้าเราไม่แก้เจ้าของ จะให้คนอื่นแก้ มันเป็นไปไม่ได้ที่คนอื่นจะมาแก้เราได้ ตนเองต้องแก้ไขตนเองนั่นแหละคนอื่นสอนเรา และเราไม่สอนเจ้าของอ่ะมันก็มันก็ไม่ ไม่มีผลอะไรให้ยินได้ฟังแล้วก็มาแก้ไขเจ้าของ เป็นคนไม่รู้จักแก้ไขใจตนไม่ไม่รู้จักแก้ไขตนเองเนี่ยมันจะหาความรุ่งเรืองได้ยังไงจะหาความร่มเย็นเป็นสุขได้ไง มีสติปัญญากันทุกคนแต่ไม่รู้จักคิดมันก็ไม่เข้าท่าเลย สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นธรรมชาตินะสิ่งที่ต้องทำให้เกิดให้มีขึ้นอยู่ดีๆจะให้มันมีเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะมันมันไม่เหมือนกิเลสให้ดูกิเลสนี่ไม่ต้องสอนมันหรอกไม่ต้องเสียมไม่ต้องสอนนะมันมันมีมาในกมลสันดานถ้าตนเองไม่ทำความเพียรในตนเองตนเองไม่แก้ไขตนเองเสียแล้วมันจะไม่จะลงไปในความเสื่อม จิตใจมันจะต้องเสื่อม เสื่อมทรามลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆหาความดีงามอะไรปรากฏขึ้นไม่ได้ เนี่ยเรียกว่ารักษาตน จิตตังดันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้จิตตังคุตตังสุขาวหังจิตที่ปกปักรักษาคุ้มครองด้วยศีลด้วยธรรมด้วยสติด้วยปัญญาดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้แล้วเราฝึกเจ้าของยังไงอ่ะวันวันหนึ่งอ่ะวันวันหนึ่งเราไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดไม่ได้ขัดไม่ได้เกา แล้วจะเอาดีมาจากไหนมันก็เอาดีไม่ได้ ไม่ดึงคุณค่าในตัวออกมา เพียงแต่ว่ายังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด คำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขยะวยะธรรมาสังขาราสังขารที่ทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปปมาเดนะสัมปาเดธาติเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนเองและผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทประโยชน์ตนประโยชน์ตน ประโยชน์ตน อะไรเนี่ยว่าเป็นประโยชน์ของตน ท่านดำรงชีวิตอยู่ไปกินไปนั่นเหรอคือประโยชน์ของตน เดินแล้วก็คิดว่าอยู่อย่างนั้นแล้วมันสบายอกสบายใจเย็นอกเย็นใจ แล้วแต่มันจะเป็นไปไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำให้เกิดความสุขได้ มองเห็นถึงความเกลียดค้าน ของตนเองเนี่ยเป็นผู้เกียจค้านฟังแต่ว่าเกลียดค้านขี้เกียจขี้ค้าน เรื่องตนเองแท้ๆยังไม่คิดจะทำแล้วมันจะหาประโยชน์อะไรให้กับส่วนรวมหาประโยชน์อะไรให้กับแต่กับกับประเทศชาติบ้านเมืองได้ อย่าไปว่าถึงประโยชน์อย่างอื่นแม้แต่ว่าประโยชน์เจ้าของเองมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ อาคังทานังมนุเสสุมัคคังสถาวิสุทธิยา เป็นผู้ประเสริฐมนุษย์อยู่ในฐานะเป็นผู้ประเสริฐคนเนี่ยมันยังไม่เป็นมนุษย์นะ คำว่าคนเนี่ยมันยังไม่เป็นมนุษย์ มันก็ปะปนไปด้วยดีด้วยชั่วสุดท้ายทำไมดีรับการฝึกฝนอบรมเสร็จแล้วเนี่ย มันหาดีไม่ได้หรอกมันดีจะเลวแหลกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะเอาความเป็นมนุษย์มาได้ไหน มนุษย์สามนุษย์โส มนุษย์ผู้มีใจสูงหรือเรียกว่ามนุษย์ผู้มีจริยาธรรม มนุษย์ที่มีจริยาธรรมเนี่ยไม่ มันก็มีศีลมีธรรมนั่นแหละ เนี่ยบุคคลที่เป็นมนุษย์บุคคลที่เป็นมนุษย์สามารถพัฒนาจิตใจของตนจากคนธรรมดาทั่วไปสามัญธรรมดาทั่วไปเนี่ยทั้งดีทั้งชั่วปะปนกันไป คือบุคคลที่ไม่สามารถจะเลือกเฟ้นเอาอาการดีอาการอะไรต่างๆสมควรไม่สมควรในจิตในใจอ่ะมันไม่สามารถที่จะคัดสรรหรือไม่สามารถที่จะเลือกเอาสิ่งต่างๆเอามาใช้เดี๋ยวว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นเอาเป็นเอาเอาให้หมด ข่าวดีก็ดีไปข่าวชั่วก็ชั่วเลวสามต่ำช้าไปมันปนกันทั้งดีและชั่วแต่ว่ามนุษย์มันต้องมีบุคมันต้องเป็นบุคคลที่มีสติปัญญาในระดับหนึ่ง ที่สามารถคัดสรรหรือเลือกเฟ้นนะว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรเอามาใช้มันเป็นของไม่ดีมันเป็นเรื่องเลวทรามต่ำช้ามันเป็นความชั่วหยาบยิ่งสามารถเลือกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้สมควรสมควรละ แล้วสิ่งนี้สามารถทำให้จิตชีวิตจิตใจของเราได้รับความเจริญรุ่งเรืองได้รับความสงบร่มเย็น เธอมีการเจริญขึ้นตามลำดับ จากคนธรรมดาจึงกลายเป็นมนุษย์ขึ้นมา มนุษย์ผู้รู้จักดีจากชั่วไม่เพียงแต่รู้จักแต่นั้นยังสามารถเอามาใช้ได้เลยว่าไอ้ความชั่วทุกประเภทไม่สมควรเอามาใช้เราอยากใช้แต่คุณงามความดีเราอยากได้ดีอยากได้ดีนะจะมานอนตายอย่างเดียวมันไม่มีทางว่ามันจะดีขึ้นมันมีจะเสื่อมลงมันมีแต่จะเสื่อมลงมีแต่จะเสื่อมลง มันจะเจริญลงเจริญลงมันไม่ได้เจริญขึ้นเนี่ยพระอย่างเรามันขาดการภาวนา ไม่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 ได้เดินโยมไม่ได้ภาวนาไม่ได้ทำการภาวนาเนี่ย มันไม่ได้มีทางที่จะเจริญขึ้นถ้ามุ่งต่อการปฏิบัติภาวนาแล้วทำไมมันจะดีไม่ได้มันดีไม่ได้ มันดีไม่ได้เพราะว่ามันไม่ไม่ไม่ทำอ่ะอันนี้มัน มันมีแนวโน้ม ไม่ได้ชวนทำมันก็ยังไม่ทำอ่ะจะให้ไปทำเองหรือดำริเองมันเป็นไปไม่ได้ อย่างจองดูว่าการเป็นอยู่ของเราเป็นไปเพื่อประโยชน์คำว่าประโยชน์ของตนประโยชน์ของตน คำว่าประโยชน์ของตนประโยชน์อันสูงสุดของตนจิตของตนหลุดพ้นแล้วหรือ เราสามารถเอาชนะอารมณ์กิเลสทั้งหลายที่มีอยู่ภายในจิตใจของเราแล้วหรือไม่ เราสามารถปล่อยวางสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นรูปสังขารและเป็นนามสังขารที่มีอยู่ในกายในจิตนี้เราสามารถทำได้แล้วหรือ สามารถมั่นใจได้เลยว่าไม่ไม่ไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกหรือว่าความดีพร้อมทั้งหลายเหล่านั้นมันปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเราแล้วหรือยัง มันปรากฏอยู่ภายในจิตใจของเราแล้วหรือยังนี่ เรียกว่าประโยชน์ของตน ไม่ใช่ว่าอยากจะประโยชน์ที่มันจะเกี่ยวข้องกับการสมบัติถูกต้องภายนอกการเป็นอยู่ที่สบาย นอนสบายอะไรต่างๆนี่ไม่ใช่นี่นี่มัน มันมีความขี้เกียจขี้ค้าน จิตที่ประกอบด้วยความมารยาสาไถเป็นอะไรนิดหน่อยเนี่ยมันจะเป็นจะตายเข้า มองเห็นแล้วนี่ ดูจากจิตภายในแล้วมันไม่เข้าทางเสียดายที่ได้เกิดเป็นคนเสียดายที่เกิดเป็นมนุษย์คนหนึ่งจะหาสาระแก่นสารอะไรขึ้นมาไม่มีภายในจิตใจนั้น เสียดายโอกาสแทนที่จะทำดีได้กว่า หรือสามารถพัฒนาจิตใจตัวเองให้ได้ดีกว่าเดิมเนี่ยความเข้มแข็งอดทนนั้นมันต่างกัน ร่างกายมีเหมือนกันแต่ความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอดทนอาถรรพ์นั้นมันต่างกัน เราไม่สู้เราอ่อนแอท้อแท้อ่อยอิงเห็นว่าคุณภาพของจิตเนี่ยมันไม่มีมีแต่รูปร่างภายนอกสวยแต่รูปจูบไม่หอมสวยแต่รูป แต่ความจริงมันไม่ปรากฏ นึกนึกแล้วมันก็อายเจ้าของ หิริโอตปะ ความละอายและเกรงกลัวต่อบาปในที่ลับและที่แจ้งถ้าพูดว่าดีดีที่สุดหรือดีมาก จนได้ดีที่สุด ดี หนึ่งคือดีสองก็ดีมากสามดีที่สุดถ้าเราเลือกเราจะเลือกเอาดีอะไรดีขนาดไหน อะไรเรียกว่าดีที่สุดคำว่าดีที่สุดที่เป็นคำตอบของจริงเลยก็ไม่ต้องให้ใครมากล่าวหรือไม่ต้องให้ใครมาการันตีหรอก ใจของเราเองนั่นแหละจิตใจของเราเองสามารถกราบเราเองได้ไหมจิตใจของเราตัวของเราเองนี่ยอมรับตนเองและสามารถกราบตนเองได้อย่างสนิทใจหรือไม่ ท่านมองในจิตใจของเราว่าแม้แต่เจ้าของยอมยังยอมรับยังยอมรับเจ้าของไม่ได้อันนี้ไม่ถึงคำว่าดี ถ้าเกิดว่าจิตใจของเราสามารถกราบเราเองได้เราเองก็สามารถกราบเราเองได้อย่างสนิทใจศรัทธาในตนเองกราบไหว้ตนเองได้อย่างสนิทใจโดยที่ไม่ติดกิจแต่ของเลยเรียกว่ากราบตนเองได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดว่าคนดีเราก็สามารถพบคนดีที่สุดภายในจิตใจของเรา แต่ตราบใดที่เรายังไม่สามารถที่จะกราบตนเองได้อย่างที่สุดเรายอมรับตนเองไม่ได้เลยเรียกว่าตนเองยังไม่สามารถจะยอมรับตนเองได้ตนเองก็ไม่สามารถที่จะกราบตนเองได้ ก็ต้องเร่งภาวนาต่อไป ทำจนกระทั่งว่าตนเองสามารถกราบตนเองได้อย่างสนิทใจนี่ ที่เรียกว่าทำตามธรรมพระผู้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ทำได้ดีที่สุดจึงจะเรียกว่าเป็นบุคคลที่สามารถยังประโยชน์ตนให้ปรากฏขึ้นได้ บุคคลที่จะสามารถยังประโยชน์ตนให้ปรากฏขึ้นได้นี่แสดงว่าบุคคลคนนั้นไม่ได้อยู่ไปกินไปหรืออยู่เอ่ยอยู่รอวันตายเท่านั้น ทุกวินาทีของจิตใจตอนนั้นมีแต่การฝึกฝนมีแต่การอบรมจิตใจของตนเองในการศึกษาเพื่อปฏิบัติ เพื่อต้องการหาเหตุผลเนี่ยถ้าชีวิตของเราขาดเหตุและผลไปเสียแล้ว มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรโมฆะบุรุษ โมฆะบุคคลโมฆะบุรุษไม่โมฆะบุรุษ โมฆะบุคคลโมฆะบุรุษใจของเราก็เป็นโมฆะ จิตใจของเราเป็นโมฆะ ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นถ้ามันจะเป็นอย่างนั้น ก็แสดงว่า เราเหลวแหลกกันเต็มที เป็นคนทั่วไปเป็นคนทั่วไป ที่ปะปนไปด้วยเรื่องราวอะไรต่างๆไม่รู้จักคัดแยกหรือไม่รู้จักแยกแยะบุคคลที่ขาดสติปัญญาปะทะปรมะเป็นร่างมนุษย์เฉยๆเป็นร่างคนเฉยๆแต่สติปัญญาที่จะนำสู่จุดสูงสุดหรือการพัฒนาจิตใจให้เข้าให้เข้าไปถึงจุดสูงสุดการเข้าใจธรรมชาติทั้งหลายในจุดสูงสุด คือความเป็นอนัตตาหรือสุญญตามันเป็นไปไม่ได้ แล้วสิ่งต่างๆนี้จะทำให้เกิดให้มีขึ้นมันก็เกิดขึ้นจากการปฏิบัตินั้นแม้จะยินได้ยินได้ยินหูซ้ายออกหูขวาได้ยินหูซ้ายออกหูขวา มันไม่ใช่หูคนมันหูควายคอคนกับคอควายมันใช่อักษรเดียวกัน ไอ้คอคนจริงๆเขาไม่ใช้ คำหมายว่าคนจริงๆเขาก็เอาคอควายมาใส่สุดท้ายมันก็เป่าปีใส่หูควายประเภทอย่างนี้เขาเรียกอย่างนี้ แต่จะเรียกว่าไอ้ความเป็นคนเนี่ยมันยังไม่ดีพอสำหรับเราโทษรีบเร่งขวนขวายพัฒนาจิตใจของตนเองก้าวเข้าถึงความเป็นอริยมรรคอริยผลความเป็นผู้เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีจริยธรรมควรจะทำอะไรทำอะไรจะทำตามใจเจ้าของทำตามใจเจ้าของเอามือลูบหนังศีรษะดูบ้างเอามือลูบหัวดูบ้างว่ามีผมเหมือนคนทั่วไปไหม แค่นี้มันก็สะอึกถึงขั้วหัวใจเนี่ย เรามีชีวิตที่แตกต่างจากบุคคลอื่นเพราะมีชีวิตที่ไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่โลกเขาเป็นกัน เป็นชีวิตที่มุ่งต่อการพัฒนาจิตใจของตนภาวนาเห็นจิตเห็นใจตนเองอันนี้เราไม่ได้บำเพ็ญภาวนาอะไรกันแล้วแต่จะเป็นไป คุกคีในสิ่งที่ไม่สมควรคุกคี สนิทใจแต่ในสิ่งที่ไม่สมควรสนิทสุดท้ายในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นมันไม่สามารถที่จะสร้างประโยชน์อะไรเกิดขึ้นภายในจิตใจนั้นเลยเราก็รู้ว่าการทำอย่างนั้นแล้วราคะโทสะโมหะมันลดน้อยลงเหรอ มันไม่เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าข้อวัดทางหลายทางทางหลายมันยังมันยังทำได้อย่างไม่ดีพอไม่ได้สุดไม่มีข้อวัดไม่มีข้อปฏิบัติจะเอาอะไรมาเป็นตัวรองธรรมว่าจะเอาอะไรมาเป็นตัวรับรองอรรถธรรมอันนั้นเพราะข้อวัดปฏิบัติต่างๆเหล่านี้มันคือเครื่องหมายของการรองรับธรรมอันสูงยิ่งขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราจะเอาภาชนะที่เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกเต็มด้วยความขี้เกียจขี้คร้านเต็มด้วยความไม่ละอำละอายใจ ไม่ได้เกรงกลัวต่อบาปอะไรต่างๆนะด้วยด้วยจิตที่ใจที่มันเต็มด้วยความสกปรกโสมม มันก็ไม่มีทางที่จะไปรองรับธรรมอันสะอาดอันเป็นของเลิศอันเป็นของประเสริฐอันเป็นของปาณีตที่สุดสวากขาตธรรมอันยอดยิ่งขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันจะเป็นของจริงขึ้นมาได้ก็เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมขององค์พระพุทธเจ้าจะเป็นของจริงขนาดไหน มันจะเป็นของปลอมภายในใจของเราถ้าเกิดว่าเรายอมปล่อยใจของเราอยู่อย่างนี้ เราไม่ได้เร่ง พิจารณาศึกษาค้นคว้าภายในจิตในใจแต่ธรรมขององค์พระพุทธเจ้าจะประเสริฐแค่ไหนจะประเสริฐแค่ไหนมันก็ยังเป็นของปลอมอยู่ภายในใจของเราสุดท้ายได้ไอ้ของจริงที่มันปลอมไอ้ของจริงที่มันปลอมคือความเกลียดความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะ นี่ความหลงมันมากกิเลสมันมากมันเป็นของจริงสนะมันเป็นของไอ้ของจริงที่มันปลอมอยู่ในใจเราแต่ส่วนธรรมะที่เป็นของจริงมันกลับเป็นเกิดมันก็เป็นของปลอมส่วนกิเลสมันเป็นของปลอมมันกลายเป็นของจริงไม่เรียกว่าเป็นกงเห็นกงจับไปดอกบัวอยู่เรียกว่าอะไรจะเห็นผิดเป็นถูก สำคัญสิ่งที่ควรว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควร แต่สำคัญในสิ่งที่ไม่ควรว่าเป็นของควรอย่างยิ่งนี่มันมีความเห็นกลับกันอย่างนี้ที่เรียกว่าทิฏฐิวิบัติคือความเห็นที่มันผิดเนี่ยมันไม่ถูกต้องอยู่ว่ามิจฉาทิฏฐิ ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจในการบำเพ็ญภาวนาเราจะอยู่ในอิริยาบถไหนจะทำอะไรต่างๆเต็มด้วยการภาวนายืนก็ภาวนาเดินก็ภาวนา นั่งก็ภาวนานอนก็ภาวนาปัดกวาดเช็ดถูอะไรต่างๆก็ภาวนาดื่มกินก็ภาวนา กินข้าวคำหนึ่งภาวนากินยาเม็ดหนึ่งก็ภาวนา นั่งก็ภาวนา นอนก็ภาวนาเดินก็ภาวนายืนอยู่ก็ภาวนากวาดตาดกวาดตาดปัดลานวัดอะไรต่างๆก็ภาวนาถูศาลาก็ภาวนา สนทนากับหมู่กับเพื่อนก็ภาวนาได้ยินเขาพูดเขาคุยเขาสนทนาอะไรมากก็ภาวนาคุยกับพ่อแม่ก็ภาวนาคุยกับใครต่อใครใครต่อใครก็เรียกว่าภาวนาทั้งนั้น มีในการภาวนาถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่น่าห่วงมันมันมันไม่มีความจำเป็นจะต้องมาพูดอะไรมากมายเพราะจิตใจแต่ละคนแต่ละคนมันมุ่งไปในที่เดียวกันคือมุ่งต่อการชำระจิตใจให้ตนให้สะอาดผ่องแผ้ว มุ่งสู่การชำระจิตชำระใจของตนตลอดเวลาเวลา มันไม่มีอะไรจะต้องมาพูดหรือไม่มีอะไรจะต้องมากล่าวกันเพราะไอ้ที่ทำอยู่นั้นมันถูกต้องอยู่แล้วนี่ว่าก็เลยไม่ต้องมีมีความจำเป็นอะไรต้องมาอธิบายอะไรมาก จะพูดกันอยู่ไม่กี่คำเท่านั้นเพราะต่างจิตต่างใจมุ่งไปในแนวแนวทางเดียวกันมีแต่มุ่งไปสู่การลดมีแต่มุ่งไปสู่การละ มุ่งไปสู่การปล่อยวางเนี่ยถ้าเราทุกคนเคารพต่อธรรมคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละรูปแต่ละองค์ก็มีแต่ความสงบมีแต่ความเจริญมันไม่วุ่นวายอย่างนี้มันไม่พบความเสื่อมที่จะปรากฏขึ้น เราเป็นพระเราเป็นพระไม่รักษาความเป็นพระมันก็เสียพระเท่านั้นแหละเราเป็นพระเป็นเป็นพระเป็นชีเป็นนักบวชเป็นไอ้ลูกศิษย์วัดถ้าไม่ไม่รักษาความปฏิบัติต่างๆเหล่านี้ไปแล้วจะเอาอะไรมาเรียกคำว่าพระจะเอาอะไรมาเรียกคำว่าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันอายเขา นี่ถ้าไม่รู้จักการแก้ไขใจตนเองแล้วเนี่ยมีแต่จะปล่อยให้มันหลงระเริงหรือปล่อยให้มันเหลวแหลกไปเสียแล้วที่นี่เนี่ยคุณค่าของความเป็นพระคุณค่าของความเป็นนักบวชเอาไปเอามาแล้วก็เราเองนั่นแหละเป็นผู้เหยียบย่ำศาสนาซะเอง เอาศาสนาที่มีอยู่ เอาศาสนาที่มีอยู่ ภายในจิตใจของเราเนี่ยทำจิตทำใจของเราให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นนั่นคือความเห็นอย่างถูกต้อง ทำความดีเพื่อที่จะเอาความดีมาหนุนตัวเราไปเรื่องผิด เอาความดีมาหนุนตัวเราไปเรื่องผิด แต่พึงประพฤติปฏิบัติความดีแล้วเอาตัวเราอันนี้เป็นหนุนความดีที่มีอยู่มาให้มันเจริญขึ้น อย่าเอาความดีมาสนับสนุนตัวเราแต่จงเอาตัวเราสนับสนุนความดีนี้ มันกลับกันอย่างนี้ เอาตัวเรานี่เป็นผู้สนับสนุนความดี มันไม่ใช่ว่าเอาความดีมาสนับสนุนตัวเรา เราต้องเอาตัวเรานี่ไปสนับสนุนความดี ให้ความดีเนี่ยมันเจริญงอกงามขึ้นมาภายในจิตใจเจ้าของ อันนี้เรียกว่าดี ดีสำหรับพระเณรเห็นที่ฆราวาสญาติโยมอย่างเรามันก็ดีด้วยการน้อมนำเอาคำขององค์พระพุทธเจ้าคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติมาในจิตใจของเรามาในจิตความดีทั้งหลายจะปรากฏขึ้น ถ้าเราไม่ภาวนาเราไม่ภาวนาเราไม่ทำความเพียรเสียแล้วเราจะให้ใครภาวนา การสมทานในการบวชด้วยกันด้วยการบวชก็บวชมาเพื่อที่จะภาวนาไม่ใช่เหรือ ไม่ได้บวชไม่ได้บวชมาเพื่อได้อยู่ไปกินไปเรื่อยๆแล้วแต่แล้วแต่มันจะเป็นไป บวชเล่นบวชลองบวชครองประเพณีบวชหนีสงสารบวชผันเข้าสุขบวชสนุกกับเพื่อน บวชเปื้อนพระศาสนา บวชศึกษาธรรมวินัยแล้วเราท่านทั้งหลายอยู่ในเหตุผลใดนะบวชเล่น บวชลอง บวชลองดู บวชครองประเพณี บวชไปตามประเพณี บวชหนีสงสาร ขี้เกียจขี้คร้านในการประกอบอาชีพการงานเนี่ยนี่เข้ามาบวชบวชผลาญข้าวสุก ดำรงชีวิตไม่ที่เรียกว่ากินข้าวสุกปลาตายไปเฉยๆไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของตน บวชสนุกสนานกับเพื่อน บวชเพื่อนศาสนาบวชศึกษามาธรรมวินัยบวชแปดบวชแล้วเราเนี่ยที่บวชกันที่ศึกษากันอยู่เนี่ยมันอยู่ในเหตุผลข้อใด หนึ่งถึงเจ็ดมันเป็นเหตุผลที่เป็นเข้าทาง มีข้อที่แปดนั้นบวชศึกษาพระธรรมพระวินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะเอาธรรมคำสอนองค์พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนใจของเราให้รู้จักถูกให้รู้จักผิดให้รู้จักว่าสิ่งที่สมควรละสิ่งที่สมควรเจริญ ให้อย่าหวังว่าอายุอานามของเรามันจะมาก ไม่หายใจเดี๋ยวนี้มันตายเดี๋ยวนี้ไม่หายใจเดี๋ยวนี้มันตายเดี๋ยวนี้แต่ถ้าว่างานที่มีอยู่เรายังไม่ทำให้ยังทำให้ ยังทำไม่เรียบร้อยมีการประพฤติปฏิบัติที่ เราทำอยู่มันยังไม่ถึงที่สิ้นสุด มันก็คงจะตายข้างภพข้างชาติที่ไหนที่หนึ่ง ความจำเป็นคือถ้าเกิดว่าตายวันนี้ แต่จิตของเราหลุดพ้นไม่ได้มันไปที่ไหนอะที มันไปทางดีหรือมันไปทางชั่ว ถ้าตายลงตอนนี้ เพื่อปั๊บมาเนี่ยสามารถใจขาดตายหรือช็อกตายไปได้เนี่ยจิตตรงนั้นมันยังไม่สิ้นธุระเมื่อใจไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามความเพียรอะไรเลย แล้วเราจะสามเราจะสามารถรับรองเจ้าของได้ไหมว่าเราจะไปเกิดในจุดที่ดีที่สุด ในเมื่อเราไม่ฝึกไม่ฝนไม่ประพฤติปฏิบัติจะนำตนให้สู่ความร่มเย็นเป็นสุขท่านั้นบนที่จะมีขึ้นภายในจิตใจของเราแล้วนะ นี่ว่าทำตัวเป็นทิทานในการชำระจิตใจตัวเองให้สะอาดผ่องแผ้วแต่นี่เราไม่ได้ทำเลยนี่พอมันไอ้พอแตกดำตายทำลายขันธ์ออกมาในใน ขณะเดียวนี้ แล้วจิตตรงนั้นมันจะเที่ยวไปไหนทีนี้ใครก็ช่วยเราไม่ได้องค์พระพุทธเจ้าบรรดาสาวกเป็นเพียงแต่ผู้ชี้ทางเท่านั้นความเพียรทางหลายเป็นเรื่องของเราเองนี่ก็นี่มีพราหมณ์ท่านหนึ่งถามองค์พระพุทธเจ้าข้าแด่พระผู้มีพระภาค บุคคลที่นับถือศาสนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เข้าถึงมีอยู่ส่วนน้อย ผู้ที่ไม่สามารถจะเข้าถึงเลยมีสุมีเป็นส่วนมากเหตุนี้เป็นไฉนข้าแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูก่อนพราหมณ์ พระพุทธเจ้าดูก่อนพราหมณ์ เราตถาคตเป็นเพียงแต่ผู้ชี้ทางเท่านั้น ความเพียรทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเรื่องของท่านเป็นเรื่องของเธอทั้งหลาย เราตถาคตเพียงแต่ผู้บอกทางเท่านั้น แสดงว่าบุคคลที่ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมทำคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สามารถบรรลุอันบรรลุธรรมถึงบรรลุพระอรหันต์อรหันต์นี่มีโดยส่วนน้อยเพราะว่าบุคคลต่างๆเหล่านั้นเชื่อคำสอนขององค์พระพุทธเจ้าแต่ส่วนที่ไม่สามารถจะเข้าถึงได้เพราะเขาไม่นำเอามาประพฤติปฏิบัติเลย แล้วเราจะคำว่าพระมาแต่ไหน ศีลอยู่ที่ละพระอยู่ที่วาง ศีลอยู่ที่ละพระอยู่ที่วาง ว่าศีลของเราศีลสิกขาบทที่เราสมาทานเอาไว้เราได้ละเว้นแล้วหรือยังเวรมณีเวรมณีงดเว้น เนี่ยความเป็นพระเกิดขึ้นกันจากการปล่อยวางอะไรอะไรที่เรายึดถืออยู่เราปล่อยวางได้แล้วหรือ นะว่าอะไรอะไรต่างๆในโลกไม่สามารถจะหลอกล่อดวงจิตดวงใจของเราให้ตกไปสู่กระแสของอารมณ์ต่างๆได้เพราะจิตใจของเรามีความรู้เท่าทันแล้วอันนี้มันก็ก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งแต่ส่วนที่ยังไม่สามารถที่จะทำได้หรือไม่คิดจะทำเลยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสลดสังเวชมาก อยู่โดยไม่ภาวนาอยู่โดยไม่ภาวนามันก็คนที่ไม่มีคุณค่าอะไรเรียกว่าไม่มีสาระ ตนยังทำสาระแก่ตนไม่ได้น่าจะอย่างจะให้ จะให้ส่วนรวมเกิดเกิดสาระประโยชน์ขึ้นได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้